ก็สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนนะครับเนาะ ครับ มื้อนี้ก็พบพ้อกันอีกนะครับกับ ช่องอีสานอ้อมทีป นะครับเป็นช่องน้องใหม่นะครับเนาะ ที่ได้ รีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งเกี่ยวกับทางด้านการเกษตรนะครับ นะครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่ง นะครับบักเขียบหรือน้อยหน่านะครับที่ผมได้เก็บผลผลิตไปแล้วที่เคยลงให้เบิ่งนะครับ ก็เพิ่งปลูก ไว้ในไร่ในสวนผสมผสานในบ่หลายดอกครับมีอยู่สิบกว่าต้นนะครับปลูกด้วยเมล็ด อ่าเป็นพันธุ์ เอ่อเขียวปากซองนะครับก็ ให้ผลใหญ่หลังจากที่ลองแต่งกิ่งเบิ่งนะครับ ผมได้แต่งปีที่แล้วนะครับก็ฮู้ว่ามันจะได้ผลใหญ่ดี นะครับสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่าการแต่งมันเป็นแบบใดนะครับเนาะ ก่อนที่ที่รับชมนะครับก็ฝากพี่น้องนะครับ อ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งนำกันนะครับเนาะ ไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันครับ ครับนี่คือ ต้นที่ผมได้เคยรีวิวให้เบิ่งเนาะครับ ผมแต่งกิ่งเป็น ปีนี้ปีที่สองนะครับก็ลองลองแต่งเบิ่งได้ผลเนาะครับถึงมันสิบ่ติดหลายแต่ว่ามันเกิดจากมันแรงเนาะครับ ก็เลย เห็นมันติดผลใหญ่ดีนะครับเนาะหมู่ที่ใดสิบ่แต่งเนาะครับที่รุ่นหมู่นั้น เอ่อที่ผมบ่ได้แต่งของปีที่แล้วผมเพิ่งมาแต่งนะครับนี่ครับการแต่งก็แต่งบ่ยากหรอกครับนี่นี่ผมแต่งได้อยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับนี่ นี่ นะครับนี่ มันก็มียอด แตกออกมาแน่แล้วนะครับนี่ ผมจะตัดนะครับด้านกลางนี่จะให้มัน ให้มันเป็นแบบคล้ายๆเบิ้งเขานะครับแบบก้นกระทะหรือยังไงนี่นะนะครับเนาะ นี่นะครับ แตกแล้ว กับ มันเป็นผลผลิตที่ดีนะครับ นี่แตกยอดออกมาแล้วนะครับหลายๆตัวมูลไว้ติดอยู่กับมีอยู่ครับ ก็ได้แต่งไว้หลายต้นอยู่ครับอันนี้หมู่ต้นนี่ที่ปลูกก่อนนะครับ ปลูกก่อนรุ่นหนึ่ง นี่ครับ ผมได้แต่งกิ่งไว้ ตรงกลางๆนี่ จะเอาออกนะครับเนาะผมจะออกช่วงกลางๆคือให้มัน กะว่าความยาวนี่กะที่เขาใส่ เครื่องตัดนะครับ เอ่อกะแต่งกิ่งนี่กะ พอดีเนาะประมาณคืบหนึ่งนะครับ นี่ก็คืบหนึ่ง พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับมีเสียงรถไถแหน่จังหน่อยเนาะครับเนาะเขาก็กำลังไถ อ่าให้นะครับ อันนี้หมูต้นเก่าเนาะครับนี่ต้นนี้ผมมันเป็นต้นอายุประมาณเกือบสามปีแล้วนะครับ นี่ประมาณสามปีแล้วนี่ นี่นะครับผมได้แต่งกิ่ง ลองเบิ่งนะครับตัดออกมาปั๊บมันจะเป็นดอกออกมาเลยนะครับนี่ นี่มูนี่สิแต่งไปแล้วบางอันมันแต่งก่อนมันก็ออกเป็นดอก นะครับเนาะ นี่เนาะครับพี่น้องอันนี้เพิ่งแต่งปีแรก อันนี้จะปลูกหลังแค่ เอ่อหลังของเมื่อกี้เนาะครับเนาะ อยู่ประมาณปีหนึ่ง อันนี้ก็ประมาณเกือบจะเข้าสองปีนะครับก็ได้แต่งกิ่งใหม่นะครับ ผมจะปลูก เอาไว้เบิ่งซื่อๆเนาะครับไว้ตอนแรกว่าสิลองปลูกว่าเป็นแดนพอดีได้ปลูกต้นไม้กับทุเรียนไว้แน่ก็เลยนี่ครับการแต่งเนาะครับนี่ จะแต่งออกแบบนี้ ให้มันออกแตกยอดมาผมแต่งได้ แค่มือเดียวเองครับเมื่อวานนี่นะครับ ลองแต่งเบิ่ง นะครับว่ามันได้ผลดีเพราะว่าตัวนี้มันออกผลผลิตมาแล้ว เออมันหน่วยบ่ใหญ่เนาะครับมันลูกบ่ใหญ่ผมก็เลยต้องแต่งเบิ่ง นะครับผมก็เอาบ่ได้เก็บออกแล้วครับเอาใบมันไว้สุมไว้ครับ เอานี่แหละครับ ปลูกไว้อยู่นี่เนาะครับจากแดนไปนี่ก็ประมาณ สิบสองต้นนี่แหละครับ ก็ว่าที่ปลูกไว้ถ้ากินล่ะครับ เออก็ลองเบิ่งแล้วนี่ครับการแต่ง มันต้นมันจะสูงนะครับต้องเอาออกเพราะมันสูงแข่งกับต้นยางนาพุ่นเนาะครับ เออ ใครอยากปลูกนะครับปลูกง่ายครับตอนแรกปลูกนี่ก็คบประงมมันคือกันล่ะครับมันบ่ใหญ่เพราะว่ามันบ่มีน้ำผมบ่ได้ใส่น้ำนะครับใส่น้ำมันซื่อๆก็ มันใหญ่ซ่านี่นะครับ พี่น้องการแต่ง การแต่งวิธีแต่งน่ะก็เบิ่งนำ YouTube คือกันล่ะครับ อืมเราก็ค่อยมาศึกษาเอานำค่ะมันได้ผลดีแล้ว เออได้ผลดีแล้วเราก็ จัง เอ่อดัดแปลงไปเรื่อยๆอันนี้ผมก็ตัดออกครับ หมู่กลางๆที่ต้นใดที่มันเป็นกระโดงทางในนะครับก็ตัดออก ก็ให้มันออกข้างเบิดทุกอันเนาะครับเนาะ เออ แต่หลายส่วนแน่เนาะครับเนาะในสวนนี่ กับสวนตาไลเนาะครับเนาะ เออนี่ผมก็แต่ง ลองเบิ่งหมู่ใดนี่สังเกตเบิ่งแต่แค่ว่า ถ้ามันออกมาแล้วเนาะครับ หมู่ใดที่เฮาว่าแต่งไปก่อนนั่นมันออกมาแล้วมันก็จะเป็นดอก นี่นะครับ ออกมากับจังสี่เลย นะครับก็คล้ายๆกับฝรั่งกิมจูพวกหมู่นี้แหละครับทุกสายพันธุ์เดียวกันนะครับเขาก็ เบิ่งเอาเนาะครับมาแต่งกิ่งหาเอา มันก็สิเบี่ยงหนีแน่นะครับต้นไม้ผมก็ปลูกว่าไปเป็นแดนให้มันเป็นร่มเงา นะครับสลับกันไปหลายๆอย่างพุ่นล่ะครับในสวน นะครับตอนแรกนี่จะว่างไปเบิดละเดี๋ยวนี้มันเริ่ม หกแล้วหกต้นไม้แล้วครับ ครับอันนี้ก็ลองลองเบิ่งนะครับอันนี้มันใหญ่ขึ้นสูงผิดปกติ นะครับก็เลยต้องแต่งกิ่งเบิ่ง นะครับพี่น้องที่อยากลองลองเบิ่ง อ่าว่าผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเคยเอาไว้ อย่าไปตัดของกูเด้อเพิ่นว่า ให้มันสูงๆน่ะบัดที่นี่ขึ้นเอา ยากครับต่อยเอายากเนาะเอาก็ลองมาดัดแปลงลองเบิ่งเพื่อมันได้ผลผลิตดีจังใดจังหนึ่งก็เฮาสิได้ ฮู้ต่อไปนะครับเออว่ามันแตกออกมามันสิเป็นผลผลิตของมันเป็นจังไดนะครับ ฝากให้พี่น้องของเฮาได้เบิ่งนำกันนะครับ เป็นจั่งใดครับพี่น้องสวนตาไลเนาะครับเขาจะปลูก บ่ได้เอาออกเนาะครับกล้วยก็ให้มันก่อนเพราะว่าทุเรียนมันก็ ยังบ่ทันได้เต็มที่เต็มที่ก็คงจะได้เอาออก นะครับต้นไม้ต้นยางนานี่ก็อายุ อยู่ประมาณปีสองปีเนาะครับสองปีกว่าๆ สูงก็ประมาณสามเมตรสี่เมตรล่ะ นะครับ ต้นไม้ทุกอย่างนะครับอยากให้มันใหญ่มันโตเร็วเนาะพี่น้องบ่ต้องไปไว้ทรงพุ่มมันหลาย นะครับเฮาแต่งไปเรื่อยๆมันก็จะยืดของมันขึ้นไปเอง เฮาเอาต้นเนาะครับบ่แม่นเอา เอาไว้ประดับ เอ่อตามป่าตามหยังมันจะเกิดขึ้นเองธรรมชาติของมันนะครับ นี่แหละครับให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะเกี่ยวกับ การแต่งกิ่ง น้อยหน่านะครับ นี่ นะครับผู้ใดที่มีไว้อยู่ในหลังสวนเนาะครับก็อยากลองเฮ็ดเบิ่งนะครับเป็นกิ่งก้านของมันออกมานะครับเนาะเดี๋ยวจะให้เบิ่งเนาะครับเนาะ นี่ครับพี่น้องถ้าพี่น้องเห็นว่าลักษณะกิ่งของมันแตกออกมาเนาะครับ เป็นออก เป็นมือเป็นแขนออกมาแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะครับนี่ ก็ตัดออกมาอย่างนี้ครับนี่นี่ ความยาวเฮากาวก็ได้ครับผมนี่เอาอยู่ประมาณ นี่แหละครับของไอ้ ไอ้การเครื่องตัดแต่งกิ่งนั่นแหละผมเอาพอดีนะเกือบคืบหรือคืบปุ่นแหละนะครับ นี่นะครับ เอาออกมัน ออก ตัวนี้มันมาขึ้นกลางตอนนี้ใหญ่ก็เลยปล่อยให้แต่ว่าข้างบนน่ะจะเฮ็ดเป็น เป็น ก้นฝาชีหรือก้นกระทะไปจังซั่นล่ะครับให้มันหงายขึ้นเนาะ นี่แหละครับตัดออก นะครับผู้ใดอยากทดลองใช้ก็ลองเบิ่งนะครับเนาะ อืมทั้ง YouTube ทั้งหยังเขาก็มีหลายก็เฮ็ดนำเพิ่นแต่ว่ามันก็ได้ผลอีหลีนะครับฝากพี่น้องของเฮาเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็ให้ได้ชมกันแค่นี้เนาะครับเนาะไว้คลิปต่อไปมีแนวดีๆจะมา ให้ชมรับฟัง รับชมกันอีกเนาะครับเนาะผู้ใดมีสิ่งดีๆเนี่ยแนวแนะนำก็บอกกันเนาะครับเนาะในสวน นะครับจะปลูกไว้หลายอย่างครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากขอบคุณนะครับกับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์นำกันเนาะครับเนาะดังใดก็สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม